อ่านแล้วมีเขิน เผยสตอรี่โตสปาร์ครักไบร์ทเมื่อ เก้า ปีก่อน ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รักนักร้องเสียงดีมากความสามารถ โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เวชสุภาพร กับผู้ประกาศข่าวคนสวย ไบร์ท พิชญทัฬห์ จันทร์พุธ ที่เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนุ่มโตพาครอบครัวบุกเซอร์ไพรส์ไบรท์กลางรายการสดเรื่องเล่าเช้านี้ ในการขอแต่งงานท่ามกลางสักขีพยานเต็มห้องอัดรายการ และแฟนๆทางบ้านทั้งประเทศ ล่าสุดโตได้เคลื่อนไหวถึงเรื่องราวความรักของเขาทั้งสองคนอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคน โดยเป็นการโพสต์ข้อความจากเพื่อนสนิทที่แสดงความยินดี พร้อมเล่าโมเมนต์เมื่อ เก้า ปีก่อนที่โตสปาร์ครักกับสาวไบรท์ระบุว่า คืนหนึ่งหลังดูหนังเสร็จขณะที่โตกำลังขับรถไปส่งฉันที่บ้าน เฮ้ย เคยบอกเจอใครแล้วรู้สึกเหมือนไฟดูดปะ โตถาม และเพื่อนก็ตอบว่าไฟรั่วหรือเปล่ามึง ฉันตอบระหว่างที่เล่นโทรศัพท์ไปด้วย มันหัวเราะแล้วบอก เอาดีๆ เคยดิ แล้วกูบอกเลยว่าอาการนี้มันต้องเกิดกับคนทั้งสองคน เคยทำการทดลองมาแล้ว ฉันตอบ ยังไงวะ คือเขาก็รู้สึกเหมือนกันงั้นเหรอ ใช่ ทำไมวะ พอดีโตไปเจอคนหนึ่ง คือเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอมาสักพักแล้ว และเพิ่งกลับมาเจอกันอีก แล้วมันเป็น ใครวะ ฉันเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋า เริ่มให้ความสนใจกับสิ่งที่เพื่อนกำลังเล่ามากขึ้น หลังจากนั้นโตก็เริ่มเล่าถึงเธอคนนั้นให้ฉันฟังว่าเป็นผู้ประกาศข่าวว่าคุยด้วยกันแล้วรู้สึกดี รู้สึกสบายใจ แต่ยังไม่ได้ขอเขาเป็นแฟน จากวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็นานมากแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ได้พัฒนามาจนถึงจุดนี้กูอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยอ่อนหวานนัก ชอบพูดให้มึงเสียเซลล์อยู่บ่อยๆ แต่อยากบอกว่ายินดีด้วยมึง แล้วก็ยินดีกับว่าที่เจ้าสาวที่น่ารักคนนี้ด้วย โดยโตได้ระบุแคปชั่นว่า เก้า ปีก่อนจำได้ว่าคืนนั้นไปดูหนังกับเพื่อนๆ บี ไฟว์ แต่ที่จำไม่ได้คือตัวเองที่เปรียบเทียบอารมณ์แบบนี้ว่าไฟดูด รักนะ ปลอรูปหลังถ่ายเมื่อคอนเสิร์ต บี ไฟว์ ปีที่แล้วครับ